ฟ้องแอนิเมชั่น ภูมิใจนำเสนอ นิทานสุภาษิตเรื่องสาวทอผ้าผู้ซื่อสัตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆและเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีสาวน้อยนามว่าอลิส เธอมีอาชีพทอผ้า วันหนึ่ง เธอทอผ้าอยู่ในบ้านของเธออย่างขยันขันแข็ง ฉึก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  และเธอก็ยังมีเพื่อนบ้านจอมอู้ที่วันๆไม่ยอมทำงานเอาแต่นอนหลับ คอฟฟี่ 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 ผ้าของเราเสร็จแล้ว พักผ่อนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ต้องเอาผ้าไปขายตลาด คอฟฟี่ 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 และเพื่อนบ้านจอมอู้ของเธอก็ต้องตื่นมาทำงานตอนกลางคืน โอ๊ยไม่น่าเลยฉันไม่น่าอู้งานเลย เหนื่อยก็เหนื่อย คืนนี้อดนอนแน่ๆ เช้าวันต่อมา อลิสได้นำผ้าไปขายในตลาด ระหว่างการเดินทาง วันนี้อากาศดีจังเลย เหมาะกับการเอาผ้าไปขายในตลาดจริงๆ แต่ก็ได้มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเธอ อ้ายช่วยฉันด้วยรถมาฉันล้ม เฮ้ยทำยังไงดี ผ้าของข้าลอยน้ำไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง ข้าคือนางฟ้าประจำสายน้ำแห่งนี้ นี่ใช่ผ้าของเจ้าไหม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ แล้วผืนนี้ใช่ผ้าของเจ้าไหม ก็ไม่ใช่อีกละค่ะนางฟ้า แล้วสองผืนนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะนางฟ้า เจ้าเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ ข้าจะมอบรางวัลให้แก่เจ้า เป็นผ้าเงินและผ้าทองสองผืนนี้ โอมเพียง ขอบคุณมากนะคะนางฟ้า แฮ่แฮ่แฮ่ ข้าเอาผ้ามาทิ้งน้ำบ้างดีกว่า เผื่อจะได้ผ้าเงินกับผ้าทองเหมือนยายอลิสบ้าง เฮ้ย นางฟ้าช่วยข้าด้วย ผ้าข้าลอยน้ำไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง นี่ใช่ผ้าของเจ้าไหม โอ้ยใช่แล้วใช่แล้วค่ะนางฟ้า ผืนนี้แหละผ้าของข้า เจ้าเป็นคนโกหกพูดปดไม่มีความซื่อสัตย์ ข้าจะลงโทษเจ้า โอมเพียง วิ่ง โอ้ยแย่แล้ว ผ้าเงินผ้าทองข้าก็ไม่ได้ แถมผ้าไปขายข้าก็ไม่มี ไม่น่าโลภมากเลยเรา น่าจะบอกความจริงเข้าไป ด้วยความซื่อสัตย์ของสาวน้อยอลิสทำให้เธอมีความร่ำรวย โอ้ยดูข้าสิ ไม่เหลืออะไรเลย ทำยังไงดี จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย ซื่อสัตย์ไว้ดีที่สุด สวัสดีค่ะ
U V who who we who we who oh who we who who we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  who.